สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป หนึ่ง นั่นเองค่ะก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปเรียนรู้ในเนื้อหาที่จะเรียนในคาบนี้นะคะนักเรียนได้พกหนังสือเรียนมาด้วยหรือเปล่าหนังสือเรียนที่เราใช้คือหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสองของอักษรนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะที่จะเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ จากคาบที่แล้วนะคะที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุแล้วซึ่งวัตถุเนี่ยที่เกิดจากการสั่นสะเทือนแล้วทำให้เกิดเสียงเนี่ยเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงแล้วแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยแบ่งออกเป็นอีกสองประเภทก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติแล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเกิดเสียงนั่นเองค่ะโดยที่อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมมานะคะมีทั้งหมดสามอย่างดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นไม้บรรทัดพลาสติกแบบนี้นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือหนังยางหนึ่งวง เห็นหรือเปล่าเอ่ยหนังยางหนึ่งวงนะคะแล้วอย่างที่สามนะคะก็คือตัวของนักเรียนเองต่อไปนะคะครูเมย์นะคะ จะมีตารางบันทึกผลนะคะมาให้นักเรียนนะคะได้จดบันทึกลงในสมุดก่อนนะคะหน้าตาตารางเป็นแบบนี้นะคะนักเรียนจดบันทึกลงในสมุดกันได้เลยค่ะ ถ้าจดเสร็จแล้วนะคะบอกครูเมย์ได้เลยนะคะหรือไม่ก็ยกมือได้เลยค่ะจดเสร็จแล้วนะคะครูเมย์ เอาละค่ะนักเรียนจดเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะค่ะต่อไปนะคะครูเมย์นะคะจะมาบอกขั้นตอนวิธีการทำกิจกรรมนะคะให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนตั้งใจฟังแล้วทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะนักเรียน ขั้นตอนแรกนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็คือตัวเรานั่นเองค่ะให้นักเรียนนะคะใช้มือ จับที่คอของตนเอง ใช้มือจับที่คอของตนเองนะคะโดยที่นักเรียนยังไม่พูด โดยที่นักเรียนยังไม่พูดนะคะจากนั้นนะคะสังเกตแล้วก็บันทึกผลลงในตารางค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ใช้มือจับที่คอโดยที่ตัวเองยังไม่พูด มีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ เราลองบันทึกผลลงในตารางกันดูเลยนะคะในข้อแรกนี้นะคะใช้มือแตะลำคอขณะที่ยังไม่พูดผลการทดลองช่องแรกนี้นะคะเขาถามว่าสั่นสะเทือนหรือเปล่าหรือไม่เกิดการสั่นสะเทือน คำตอบคือ ไม่สั่นสะเทือนนะคะนักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยค่ะต่อไปนะคะ ตารางถัดมานะคะเขาถามว่ามีเสียงเกิดขึ้นไหม หรือไม่มีเสียงเกิดขึ้น นักเรียนยังไม่ได้พูดดังนั้นจะต้องไม่มีเสียงเกิดขึ้น ต่อไปนะคะเรามาดูการทำกิจกรรมข้อที่สองกันค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้มือจับที่คอของตนเอง แต่ตอนนี้ให้นักเรียนพูด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้มือจับที่คอของตนเอง แล้วก็พูด นักเรียนลองทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะนักเรียน เราลองมาบันทึกผลไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าใช้มือแตะลำคอขณะพูด ผลการทดลองเกิดการสั่นสะเทือนหรือไม่เกิดการสั่นสะเทือนคะนักเรียน ตอนนักเรียนแตะที่ลำคอขณะพูดเนี่ยมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนี่เลยค่ะ ติ๊กถูกที่ช่องเกิดการสั่นสะเทือน แล้วมีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ มีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนกำลังพูดอยู่ อันนี้นะคะคือผลการทดลองของข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปเราลองไปทำการทดลองข้อถัดไปกันเลยค่ะ การทดลองข้อถัดไปนะคะก็คือข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวางไม้บรรทัดพลาสติกที่ขอบโต๊ะ วางไม้บรรทัดพลาสติกที่ขอบโต๊ะ โดยให้ปลายของไม้บรรทัดเนี่ยยื่นออกมาจากขอบโต๊ะ ห้าเซนติเมตร ลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวางไม้บรรทัดพลาสติกที่ขอบโต๊ะ โดยให้ปลายของไม้บรรทัดยื่นออกมาจากขอบโต๊ะ ห้าเซนติเมตร สมมติว่านี้เป็นโต๊ะของเรานะคะนักเรียน อันนี้เป็นไม้บรรทัดนะคะ ให้ปลายของไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ ยื่นออกมา ห้าเซนติเมตร จากนั้นนะคะ นักเรียนใช้มือซ้ายจับส่วนของไม้บรรทัดที่วางอยู่บนโต๊ะ ก็คือส่วนนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ แล้วใช้มือขวา ดีดที่ปลายของไม้บรรทัดส่วนที่ยื่นออกมา อันนี้คือปลายของไม้บรรทัดที่ยื่นออกมานะคะ ฟังอีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนใช้มือซ้ายจับส่วนของไม้บรรทัดที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วใช้มือขวาเนี่ยดีดปลายไม้บรรทัดที่ยื่นออกมานะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนลองสังเกตแล้วก็บันทึกผลดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร นักเรียนลองปฏิบัติกันดูค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน สังเกตแล้วก็บันทึกผล รอครูเมย์ไปก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะ เราลองมาบันทึกผลข้อที่สามกันดูนะคะ ข้อที่สาม เขาบอกว่าใช้มือดีดปลายไม้บรรทัดแล้วปล่อย ผลการทดลองไม้บรรทัดเกิดการสั่นสะเทือนหรือไม่สั่นสะเทือนคะนักเรียน ผลการทดลองนั่นก็คือ ไม้บรรทัดเกิดการสั่นสะเทือนนั่นเอง แล้วมีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่าคะนักเรียน มีเสียงเกิดขึ้นไหมเอ่ย มีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปเหลือข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้ของมือข้างซ้ายขึงหนังยาง ขึงหนังยางให้ตึงนะคะ จากนั้นใช้มือขวาเนี่ยดึงหนังยางแล้วปล่อย สังเกตแล้วก็บันทึกผล ลองฟังอีกครั้งนึงนะคะ เราจะต้องใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้ ขึงหนังยางนะคะ ให้ตึง จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้มือข้างขวาเนี่ยดีดหนังยางนะคะที่ตึง แล้วก็ลองสังเกตแล้วก็บันทึกผลดูค่ะ เราลองไปบันทึกผลกันเลยนะคะ จากที่นักเรียนลองปฏิบัติไปแล้วนะคะว่าให้ใช้มือดึงหนังยางแล้วก็ปล่อยเนี่ย หนังยางเกิดการสั่นสะเทือนไหมคะ คำตอบคือ หนังยางเกิดการสั่นสะเทือนนั่นเอง แล้วมีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ย จะต้องมีเสียงเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าหนังยางเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนนั่นเอง เอาละค่ะ เราได้ทำการทดลองทั้งหมด สี่ ข้อไปแล้วนะคะ เราลองมาช่วยกันบันทึกผลการทดลองทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เราใช้มือแตะคอขณะที่ยังไม่ได้พูด มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ ไม่มี มีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ย ไม่เกิดเสียง ข้อสอง ใช้มือแตะลำคอขณะพูด มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น แล้วมีเสียงเกิดขึ้นไหมเอ่ย มีเสียงเกิดขึ้นเช่นกัน ต่อไปนะคะ ข้อสาม ใช้มือดีดปลายไม้บรรทัดแล้วปล่อย มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น แล้วมีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ย มีเสียงเกิดขึ้น ใช่ไหมคะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ ข้อสี่ ใช้มือดึงหนังยางแล้วปล่อย ผลการทดลองมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นหรือเปล่า มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วเกิดเสียงหรือเปล่า ก็ต้องเกิดเสียงตามมาด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ จากการทำกิจกรรมเนี่ยทำให้เราสรุปได้ว่า ขณะที่เราพูด ลำคอจะสั่นสะเทือน จึงมีเสียงเกิดขึ้น ขณะปล่อยหนังยาง หนังยางจะสั่นสะเทือนและมีเสียงเกิดขึ้น แต่การทดลองของเราเนี่ย นอกจากจับที่ลำคอแล้ว ดีดหนังยางแล้ว ยังมีดีดปลายไม้บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนต่อไปค่ะว่า และเมื่อ ดีด ปลาย ไม้บรรทัด แล้วปล่อย จะเกิดการสั่นสะเทือน จึงทำให้มีเสียงเกิดขึ้น จึงทำให้มีเสียงเกิดขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ ทั้งสามกิจกรรมนะคะ ที่เราลองปฏิบัติไป ดังนั้นนะคะ เราจึงสรุปได้ว่า เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงได้เนี่ย เราเรียกวัตถุนั้นว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูเมย์นะคะ จะมีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองทำเพื่อเป็นการทบทวนจากการทำกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำไปค่ะ เราไปลองทำแบบฝึกหัดกันดูเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ขีดถูกลงในตาราง ให้ตรงกับการเกิดเสียงของแต่ละเหตุการณ์ ฟังโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในตาราง ให้ตรงกับการเกิดเสียงของแต่ละเหตุการณ์ เราไปดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า ไก่ขันอยู่หน้าบ้าน ไก่ขันอยู่หน้าบ้าน มีเสียงเกิดขึ้น หรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะนักเรียน ไก่ขันก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้น ต่อไปข้อสอง คุณแม่คุยกับคุณพ่อ คุณแม่คุยกับคุณพ่อมีเสียงเกิดขึ้น หรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะนักเรียน ก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยคุยกันอยู่ ต่อไปข้อสาม แก้วนอนหลับบนเตียง แก้วนอนหลับบนเตียง มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะนักเรียน แก้วนอนหลับบนเตียง ต้องไม่มีเสียงเกิดขึ้นนะคะ เพราะแก้วนอนนิ่งๆเลย ข้อสี่ ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้อง ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้อง มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะนักเรียน ก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปข้อห้า ป้าสีดูข่าวจากโทรทัศน์ ฟังโจทย์อีกครั้งนะคะ ป้าสีดูข่าวจากโทรทัศน์ นักเรียนคิดว่ามีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ ก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้นเป็นเสียงจากโทรทัศน์นั่นเอง ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อหก วารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ วารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ การนั่งสมาธิก็จะต้องอยู่ในห้องที่เงียบๆใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นจะต้องมีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ ต้องไม่มีเสียงเกิดขึ้นนั่นเอง นักเรียนช่วยครูเมย์ตอบคำถามได้ถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์นะคะมีข้อสอบนะคะมา